สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกท่าน ยินดีต้อนรับ The Match ประจำวัน 28 กรกฎาคม 67 นะครับ พูดคุยหลังเกมนะครับที่แพ้เซลติกไปเละเลยนะครับ 4-1 นะครับผมในเกมปรีซีซั่นที่อเมริกานะครับผมว่าเป็นรายการ FC Series นะครับผมแล้วก็ ทาง BG Sport เขาถ่ายทอดสด หลังจากนี้ไปเลยครับตั้งแต่เซลติกไปใช่ไหมเดี๋ยวเราเจอคลับอเมริกาแมนซิตี้เรอัลมาดริดนะครับผมคืออีก 3 เกมที่เหลือก็ BG Sport ก็ถ่ายทอดสดเหมาหมดเลยนะครับผมก็ติดตามมาแล้วกันนะไปกด Subscribe ที่ Channel เขาได้นะครับผมก็ประชาสัมพันธ์นิดนึงก่อนแล้วกันนะครับผมก็เพราะว่า เจอแต่มุม ไม่ค่อยดีทั้งนั้นเลยนะครับในเกมวันนี้ผมเสียหายหายเต็มไปหมดนะครับผมก็ ต้องรับสภาพไปนะครับผมก็รูปแบบการลงการเล่นอะไรต่างๆมันก็ยังไม่ได้ลงตัวอะไรนะครับผมนักเตะเชลซีทุกคนก็ยังคงไม่เข้าใจแผนของมาเรสกาต่อไปนะผมยังงงๆยังสับสนแล้วก็ ตัวนักเตะพอได้บอลก็ต้องคิดตลอดเลยนะครับผมไม่ได้มีเวลาที่จะแบบว่า ให้คิดเลยสำหรับเซลติกแล้วก็เขาเป็นเกมอุ่นเครื่องนัดสุดท้ายของเขาด้วยที่ว่า อย่างที่ ปีเตอร์โบกับทางขวัญลามาเซียเขาพูดไว้ ในการบรรยายนั่นแหละนะครับผมก็คือ เซลติกเนี่ยเขาปรีซีซั่นนัดสุดท้ายนะครับกับเชลซีแล้วก็เดี๋ยว เปิดฤดูกาลในวันที่ 4 สิงหาคมนี้แล้วนะครับผมก็เลย เหมือนเป็นการลองทีมครั้งสุดท้ายแล้วก็ ปรากฏว่าได้ผลดีอย่างเหลือเชื่อแต่ ผมไม่ค่อยแปลกใจไม่ได้เซอร์ไพรส์อะไรมากนะครับผมดูจากปฏิกิริยาภาษากายหรืออะไรต่างๆของเชลแฟนกับนักเตะเชลซีเนี่ย คือวันนี้ตั้งใจดูเกมแรกนะเกมแรกเนี่ยผมก็ดูผ่านๆไปแบบดูบ้างอะไรบ้างเพราะว่าต้องหาลิงก์ดูอะไรพวกนี้ใช่ไหมนะผมตามช่องทางธรรมชาติที่ แฟนบอลน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับแต่ว่า เกมนี้พอมันถ่ายทอดนะครับผม YouTube ดีๆดูภาพดีๆนะ แล้วได้ตั้งใจจริงๆดูเนี่ยก็คือ เห็นได้ชัดครับว่าพอ เชลซีมาเล่นแผนแบบนี้ก็เลยแบบเหมือนกับทุกคนยังสับสนกันหมดนะครับผมแล้วก็นักเตะที่มันไม่ดีอยู่แล้วมันก็ไม่ดีต่อไป นะครับผมนะโดยเฉพาะ แนวหลังเนี่ย โฟฟาน่ากลับมาก็ยัง ขาดขาดเกินๆแต่มีลูกโหม่งหลายจังหวะมาก จุดดีในครึ่งแรกที่เห็นก็คือ ความ อันตรายลูกเซตเพย์แล้วกันที่ลูกเตะมุม 2-3 จังหวะได้โหม่งตลอดเลยแต่โหม่งไม่เข้ากรอบโหม่งเบาไปบ้างโหม่งติดบล็อกไปบ้างครับผมแล้วก็ โอกาสมี นะครับผมโดยเฉพาะมาร์คกิลแล้วก็ชุกูเมก้าใช่ไหมในครึ่งแรก ไม่มีดวงเลยครับวันนี้ ขนาดยิงจ่อๆยิงติดเซฟเลยครับ ยิงก็ ไม่ได้ดีด้วยอะไรเงี้ยนะครับผมแล้วก็ มันไม่ใช่วันของมาดูเอเก้ด้วยนะครับทุกอย่างมัน ประจวบเหมาะทั้งหมดนะครับผมจังหวะต่างๆมัน ไม่ลงล็อกไม่ดีด้วยนะครับผมโชคไม่ดีด้วยนะครับแต่ยังดีที่ปลอบใจนะลูกเดียวนะที่ เอ็นคุณครูยิงจุดโทษเข้าไปในช่วงท้ายเกมนะราฮีมสเตอร์ลิงลากเข้าไปแล้วโดนทำฟาวล์ใช่ไหมรูปเกมโดยรวมผมจะอธิบายสั้นๆแค่นี้เลยเพราะว่า คือถ้าใครดูมันก็จะเหมือนกับว่าฟุตบอลทีมที่ เขาเตรียมจะแข่งเปิดซีซั่นแล้วกับทีมที่ยังไม่ปะติดปะต่อยังไม่รู้อีหนุ่งอีเหน่กันเลยยังไม่เข้าใจกันอยู่เลยว่าเอ้ย พอกูยืนตรงนี้ปุ๊บตำแหน่งหน้าที่กูจะทำยังไงต่อไปวะมันคล้ายๆเกมแรกแต่เกมแรกยังโชคดีที่ว่าเร็กซ์แฮม ไม่ได้เหมือนเซลติกที่แบบ ไม่ให้เวลาเชลซีคิดถึงแม้เขาจะยืนคุมโซนก็ตามเขารู้แค่ว่า ต่อให้เชลซีบิวอัพจากแดนหลังแต่เขาก็แค่ วางโซนคุมโซน press เท่าที่ press ได้แล้วพอตัดเกมจากเชลซีได้ตรงกลางเชลซีจะเป็นบ่อมากครับตรงกลางนะโดยเฉพาะตรงกลางเป็นบ่อทุกครั้ง คือแบบ ทุกทีที่เวลาเซลติกขึ้นเกมอ่ะพอแกะ press ได้ตรงกลางจะว่างทุกทีครับลาเวียกับลิสเจไม่รู้ไปไหนเหมือนกันเพราะว่า ยังไม่เข้าใจอะไรบางอย่างก็ไม่รู้นะเพราะว่าพอเซลติกเวลาบิวอัพเชลซีจะ press เนี่ยจะ press แบบ man mark แบบไปตัวตัวเลยอ่ะบางทีเซลติกเขาเอาตัวรอดได้แบบนี้ใช่ไหม เซลติกเอาตัวรอดได้ปุ๊บเขาหลุดการ pressing เชลซีใช้บอล 1-2 เล่นจังหวะแบบ เหมือนยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอ่ะเหมือนทีมแชมเปี้ยนลีกเขาเล่นกันอ่ะ ชิ่ง 1-2 ให้แล้วไปเนี่ยหลุดทันทีแล้วเชลซีก็เข้าพรวด แล้วก็ไม่ละเอียดด้วยในการเข้าบอลนี้ ส่วนกลับกันพอเชลซีบิวอัพเกมขึ้นถึงแม้จะดันสูงขึ้นมาครึ่งสนามก็ตามนะแต่ว่า พอบิวอัพปุ๊บ เซลติกเขารู้ครับว่าจะลุมแย่งจังหวะไหนจะ press ใส่เชลซียังไงเพื่อไม่ให้นักเตะเชลซีคิด แล้วขั้นต่อไปทำอะไรต่อ ประมาณนั้นเลยครับครึ่งแรกเนี่ยชัดมากครึ่งหลังเนี่ยยังพอที่แบบ มีจังหวะหายใจบ้างมีจังหวะที่เซลติกผ่อนเพราะว่าเขานำไปแล้ว 2-0 เขาก็เลยไม่จำเป็นจะต้องไล่ขนาดนั้น เขาก็เลยแค่ pack โซนเมื่อเข้าพื้นที่แดน3แดน4เขาจะ คล้ายๆแบบจะมุ่งมั่นไป เอาบอลจากเชลซีไปแย่งบอลจากเชลซี ทำให้เกิดสถานการณ์1-3 1-2 2-1 ตลอดเลย โดยเฉพาะการขึ้นริมเส้น พอเข้าตรงกลางการครองบอลตรงกลางไอ้แดนหลังสมมติกองหลังเชลซีครองบอลแต่ว่า เซลติกเขาไม่ press ครับพอเข้าแดนตัวเองอ่ะแบบสมมติเชลซีเข้ามาในแดนเซลติก พอเข้ามาแดน half space บีบมาดูเอเก้ แล้วก็ให้มาดูเอเก้ส่งหลัง ปิดทางไม่ให้ส่งเข้ากลางลาเวียกับลิสเจมรอบอลแต่เซลติกปิดเส้นทางการส่งบอลทั้งหมดไม่ให้ส่งมาตรงกลางให้แบบง่าย ส่งมาได้ก็จริงแต่มันก็จะเกิดสถานการณ์2-1 ตลอด แบบเชลซีต้องเอาตัวรอดพอเอาตัวรอดไม่ได้โดนตัดเกมแล้ว เซลติกตัดบอลได้แล้วสวนไปเลยแบบ คล้ายๆแบบว่า ขึ้นเป็นแผงเลยอ่ะ เพราะว่าข้างหลังเชลซีเหลือไม่เยอะไงพอขึ้นไปหน้ากันหมดแล้ว จะใช้จังหวะ ฉวยโอกาสแล้วกันจะเป็นจังหวะเพราะว่า2ลูกแรกที่เสียในครึ่งแรก กับ2ครึ่ง กับ2ลูกในครึ่งหลังเนี่ยแตกต่างกันครึ่งแรกเนี่ยคือแบบ ลูกนึงที่ เชลซี ผิดพลาดในกรอบเขตโทษตัวเองเลยนะลูกแรกเนี่ย ทำให้นักเตะเซลติกอ่ะชื่ออะไรนะ โอไลลี่ ยืนโล่งอยู่คนเดียวเลยนะแล้วมีจังหวะแต่งบอลแล้วยิงเข้าเสียบเข้าเสาไกลเข้าไป โล่งเลยนะครับ ตรงนั้นน่ะจุดบอดพอดีเลยเพราะนักเตะคนอื่นๆก็เริ่มไปประกบตรงประกบตัวอะไรเรียบร้อยแต่ว่าปล่อยให้ตรงกลางเนี่ย ที่โอไลลี่ยืนอยู่ตรงนั้นเลย มีเวลาทั้งคิดทั้งมองได้จะยิงมุมไหนได้เลย นะครับช้าไปเอง แล้วก็เสียประตู นะครับไอ้ลูกแรกเนี่ย น่าคิดน่าสังเกตมากกว่าเพราะว่า ลูก2ลูก3ลูก4ที่เสียไปอ่ะ มันไม่ได้แบบว่า เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์หรือแปลกอะไรนะครับผมไม่มองว่ามันแปลกนะ เพราะลูก2เนี่ย หลุดเป็นแผง ปาดเข้ามาเนี่ยมันก็เหลือแค่นักเตะคนเดียวมั้งผมจำไม่ผิดนะเชลซีอ่ะแล้วปาดเข้ามา โอโรฮาชิอ่ะ นักเตะญี่ปุ่นอ่ะก็แปง่ายๆอ่ะคือแบบตรงนั้นมันเหลือประตูแล้วอ่ะแค่เหลือประตูกับแค่แปบอลให้เข้ากรอบเฉยๆแค่นั้นเลยครับ ไม่ได้มีอะไรเลย นะครับ ง่ายๆสบายๆ นะครับลูก2เนี่ยคือไม่ต้องโทษอะไรคือ เหมือนพยายามมาเรสกาพยายามสอนกองหลังให้พยายาม ดันขึ้นเช็คกับดักล้ำหน้าตลอดเวลาเลย จะชอบเวลาหลุดมาแต่ละครั้งเนี่ยจะชอบเหลือโฟฟาน่า บาเดชิลแล้วก็ลิสเจประจำเลย รีวายโควิลบางทีขึ้นไปไงแต่ว่าพอเวลาเล่นเกมรับอ่ะ ครึ่งแรกอ่ะชัดมากครับ ผมเห็น3คนนี้อยู่ตลอดเลยเวลาเซลติกสวนขึ้นมาหรือเปิดบอล direct ข้ามเข้ามา ในพื้นที่โซน3โซน4ประจำเลยครับ เห็นตลอดเลยครึ่งแรก ส่วนครึ่งหลังเนี่ยคือ ผิดพลาดส่วนบุคคลหมดเลย นะครับเชลซีอ่ะ ก็ลูกนึงที่บาเดชิลส่งพลาด แล้วก็โดนยิงเข้าไป นะครับ ส่วนลูก4เนี่ย เกมรับเช็คกับดักล้ำหน้าพลาดกันอีกคือแบบ คือพอเขาตัดได้นักเตะเซลติกเคลื่อนที่ไปปุ๊บเนี่ยเขาเปิดบอลโดยที่แบบเป็นระบบเขาเลยอ่ะคือโยนเลย แล้วมันก็หลุดจริงๆหลุดไปแล้วก็ยิงลอดขาโรเบิร์ตซันเชสเข้าไป หรือทาง เบิร์กสตอมนะผมไม่แน่ใจแล้วตอนนั้นเดี๋ยว การเปลี่ยนตัวเนี่ยเดี๋ยวผมดูแป๊บหนึ่งนะ เพราะว่า เบิร์กสตอมลงมาเนี่ยมันนาที80ใช่ไหมส่วน โรเบิร์ตซานเชสโดนคนเดียว4ลูกเลยใช่โรเบิร์ตซานเชสโดนคนเดียว4ลูกพอโดนยิงลูก4ปุ๊บเปลี่ยนตัวเอาเบิร์กสตอมลงมาแทน นะครับประมาณนั้น4ลูกเลยแต่เบิร์กสตอมลงมาไม่โดนสักลูกนะ ทีมยิงได้ลูกหนึ่งด้วยนะครับผมคือเอ็นคุณครูยิงจุดโทษนะครับ นั่นแหละไอ้ลูก2 3 4เราไม่สงสัยครับแต่ลูก1เนี่ย น่าสนใจมากกว่าเป็นที่สังเกตมากกว่าสำหรับผมนะในครึ่งแรกนะครับ ที่เสีย คือยืนอะไรหลวมขนาดนั้นคือไม่มีใครประกบเลยโอไลลี่ ให้แล้วไปอะไรประมาณนี้ไม่มีใครมาเข้าเลย เนี่ยเป็นจุดสังเกตตรงนึงที่น่าจะต้องไปแก้มากกว่า ส่วนลูก2ลูก3ลูก4เนี่ย มันสุดวิสัย แล้วผิดพลาดกันเองด้วยแล้วกองหลังก็เหลือกันน้อยอะไรอย่างเงี้ยคือ ทีนี้แดนหลังเนี่ยเป็นปัญหาส่วนแนวรุกครับมาดูแนวรุกบ้างนะ ครึ่งแรกเนี่ยโอกาสมาดูเก้เยอะมากนะครับ กับครึ่งหลังก็มี หลุดไปสุดเส้นเปิดทิ้งขว้างอีกแล้ว นะครับประจำ นะครับ แล้วก็กว่าจะเปลี่ยนอังเจโลกาเบรียลลงมานี่โอ้โห นานเลยนะคือมูโดยเก้วันนี้พอเล่นไปเรื่อยๆมันเหมือนเดี๋ยวความมั่นใจน้อย ทีละหน่อยทีละหน่อยทีละหน่อย เปิดเสียตลอดเลยนะบางทีอ่ะ หลุดไปเรื่องจังหวะสุดท้ายอีกแล้วอะไรเงี้ยครับคือต้นครึ่งหลังเนี่ยพอสเตอร์ลิงลงมาแทนมูดิกดูเหมือนจะดีเลย นะครับหลุดไปแต่ละลูกที่มาร์กิลแบบต้องยิงแบบโจรตัวแล้วมัน หลุดกรอบอ่ะ ที่สเตอร์ลิงยิงไปติดเซฟติดบล็อกอะไรแล้วก็ คือมาร์กิลเหมือนพยายามมาซ้ำอะไรเงี้ยแล้วหลุดกรอบอะไรเงี้ย วันนี้มาร์กิลคือภาษากายเขาสู้ไงครับแบบ คือน่าจะเป็นเรื่องดีเรื่องนึงที่ ได้เห็นแล้วกันพูดแบบนี้แล้วกัน ซานเชสถึงแม้จะเสีย4ประตูแต่ลูกเซฟบานเลยครับบานเบอร์เลยโดยเฉพาะลูกใน ครึ่งแรกอะที่ ปาดเข้าไปตรงกลางแล้ว ยิงได้แล้วนะแต่การกระโดดตัวไปเซฟอ่ะ สุดยอดเลยนะลูกนั้นอะของโรเบิร์ตซานเชสแต่ วันนี้โดนไป4ลูกมันโทษเขาไม่ได้เลย นะครับ โอเคแหละบางจังหวะละกันที่ อาจจะส่งพลาด หรือจะเปิดเกมไปข้างหน้าเปิดบอลออกข้างเสียเองอะไรแบบนี้ประมาณนั้น นะครับก็เลยแบบ การบ้านเยอะ นะครับผมแล้วก็ ดูเหมือนว่าทั้งคูคูเรย่ากาลักเกอร์แล้วก็โคพาลเมอร์เนี่ยจะไม่มากับทีมด้วย นะครับผมใน อเมริกาเนี่ยนะครับผมก็นู่นเลยครับเจอกันที่คอปแฮมเลยนะครับส่วนดีซาซี่นะครับก็ตามข่าวของทาง บ๊อบบี้วินเซนต์นะครับผมไอ ของฟุตบอลลอนดอนเนี่ยเขาบอกอธิบายไว้ครับก็อาการของดีซาซี่เนี่ย ก็ รับการผ่าตัดไป นะครับผมแล้วก็ต้องพักฟื้นตัวส่วนดูสบรีฮอลเนี่ย ช่วงท้ายซีซั่นมีอาการ บาดเจ็บเล็กน้อยกำลังอยู่ในฟื้นตัวอีกนะครับ คือเป็นสิ่งที่ผมไม่อยากได้ยินจริงๆเลยนะ พูดตรงๆนะครับไม่อยากเจอไม่อยากได้ยินไม่อยากเห็นด้วย นะครับผมแบบ ระหว่างปีซีซั่นแบบมันมีคนนึงเจ็บอ่อนๆแอคือถ้าเป็นนักเตะที่แบบตัวสำรองอยู่แล้วแล้วเจ็บอันนี้ไม่มีปัญหาแต่อันเนี้ย มันก็คืออยู่ในชุดที่มีลุ้นเป็นตัวจริงทั้งหมดไงทั้งดีซาซี่ทั้งดูสบรีฮอลเนี่ยและยิ่งดูสบรีฮอลเนี่ย ยังไม่ลงปุ๊บเนี่ยมันเลยตรงกลางยังไม่ลงตัวสักที นะครับคือเขาจะเป็นตัว key man สำคัญเลยฤดูกาลเนี่ยผมมองอย่างนั้นนะเพราะว่า เขาจะเป็นคนเดียวอะ ที่เข้าใจแผนอะ แต่คนอื่นมันเหมือนแบบมันใหม่หมด เหมือนเราเริ่มเรียนม.1 ใหม่เลย นะครับส่วนเซลติกมันเหมือนเขาอยู่ม.4 ม.5 แล้วจะจบการศึกษาอยู่แล้วอะไรแบบเนี้ยคือ ระบบเขามาแต่แรกอยู่แล้วเขาเล่นดีอยู่แล้วไง นะครับผมเป็นระบบมากนะครับสำหรับเซลติกคือ ตามเทคนิคที่แบรนดอน โรเจอร์วางไว้ทุกอย่างทุกประการเขาก็เล่นตามเกมอย่างนั้นแต่ไม่ใช่ว่ามันดีขนาดนั้นนะ แบบดูเหมือนเป็นทีมอันตรายมันไม่ใช่ครับคือเราไปเปิดโอกาสให้เขาเองแล้วก็เราก็ เชลซีมันเหมือนแบบ นักเตะภาษากายมันดูแบบไม่ค่อย กระฉับกระเฉงอ่ะเข้าใจปะมันเหมือนอ่อนเปี้ยกันไปหมดเล่นกันแบบ ขนาดจับบอลบางทีมันยังจะหลุดเท้าเอาไม่อยู่เลยนะบางทีอ่ะ นะครับผมไม่รู้เหมือนกันว่า เรื่องการ pre-season tour ที่อเมริกาเนี่ยเห็นมา2ฤดูกาลแล้วเนี่ยฤดูกาลที่แล้วกับฤดูกาลนี้มันแบบ ถึงแม้ยุคพอในอุ่นเครื่องดีนะแต่ พอเข้าฤดูกาลจริงมัน ดูแปลกๆอ่ะดูแบบ เจอปัญหานู่นนี่นั่นเยอะใช่ไหม แต่มาเรสกาพอนักเตะอยู่กับทีมเยอะอยู่แบบ full team แบบนักเตะตัวหลักอยู่เยอะใช่ไหมแต่ว่ากลายเป็นว่าพอเดินทางไปที่ต่างๆไปในอเมริกามันเหมือนกับแบบ พอ อย่างเกมเนี้ยที่เจอกับเซลติกเนี่ยออกเดินทางจากฟลอริดาใช่ไหม นะครับผมแล้วก็มาที่อินเดียนาอะไรเนี่ย มันเหมือนกับว่าเพิ่งออกเดินทางเมื่อวันซืนเองมั้งแล้วก็มาวันนี้ใช่ไหมคือเวลาอาจจะคลาดเคลื่อนละกันถ้าเข้าใจผิดขออภัยแล้วกันนะแต่ว่า พอเดินทางมาปุ๊บมันเหมือนกับว่า ต้องมาพักแล้วก็ซ้อมกันแป๊บหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็แข่งขันจริงอีกวันหนึ่งอะไรประมาณเนี้ย ครับมันเหมือนการจัดโปรแกรม pre-season มันดูค่อนข้างที่จะแบบว่าแปลกๆนิดนึง แล้วดูเหมือนไม่ค่อยจะเป็นมิตรกับเชลซีเท่าไหร่เลยนะอะไรแบบเนี้ยแล้วสภาพสนามตั้งแต่เกมกับเร็กซ์แฮมกับเกมเนี้ย นะครับโอ้โห ก็ ต้องดูตามลุ้นอีกทีว่าเฮ้ยเชลซีมันจะนักเตะมันจะอยู่กันครบกันหรือเปล่าแบบ คือไม่มีใครเจ็บหนักแล้วกันเอาง่ายๆเริ่มฤดูกาลมาแบบไม่ใช่แบบนักเตะไม่เจ็บพัก 2-3 เดือนอีกแล้วอะไรเงี้ย นะครับอย่างนั้นอ่ะ ก็ เป็นไปตามนี้แล้วกันสำหรับเกมนี้ก็ต้องชื่นชมเซลติกตรงที่ว่าเขาทำได้ดีแล้วกันแล้วก็ น่าจะเป็นเกมเรียกความมั่นใจเขาก่อนเปิดฤดูกาลส่วนเชลซีเนี่ย เกมที่2เกม2นี่เละเลยนะแบบ ไม่ดูไม่จืดเลยไงแต่ทีนี้ ผมก็อยากจะเตือน ผมว่าแฟนเชลซีหลายคนจะเป็นอย่างนั้นแหละ ส่วนใหญ่แล้วกัน ประมาณว่าแบบแนวความคิดเป็นอย่างนั้นไปแล้ว ก็คือคง ตามเช็ดตามด่าเหมือนเดิมแล้วก็ตั้งคำถามเช่นเดิมว่าผิดที่บอร์ดผิดที่โค้ชหรือผิดที่นักเตะต่อไป นะครับผมแต่ผมก็เข้าใจไงตราบใดที่ผลงานในสนามมันดูไม่ดีแบบเนี้ยเสียงวิพากษ์วิจารณ์ตามมาเนี่ยมันก็ไม่ได้แปลกใจอยู่แล้วนะครับมันก็อยู่ที่ตัว ทั้งผู้บริหารทั้งผู้จัดการทั้งโค้ชทีมงานสตาฟอะไรต่างๆเนี่ยจะ ทำยังไงจะแก้ปัญหายังไง นะครับต้องตามแค่นั้นเลยไม่ได้มี ส่วนตรงไหนที่แบบจะต้องแก้ตัวเข้าใจไหมหลังจากเนี้ยนะครับเพราะว่าฤดูกาลเนี่ยมันไม่เหมือนฤดูกาลที่แล้วด้วยซ้ำ นะครับแล้วก็อย่าลืมว่า ซัมเมอร์ 2025 เนี่ยมันมีเกมใหญ่รออยู่นะทัวร์นาเมนต์ใหญ่มากรออยู่อย่าง ฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพ เพราะอะไรรู้ไหม เราไม่รู้อีกแล้วอีกเลยไงว่าเราจะได้เล่นรายการนี้เมื่อไหร่ ตอบไม่ได้เลยครับเพราะเราไม่ได้ไปเล่น UCL ไง เข้าใจปะยังไม่รู้เลยว่าเราจะไปเล่น UCL ฤดูกาลไหน ดังนั้นในเกม ฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพมันเหมือนเป็นบุญเก่าที่เราได้มาจากยุคเสี่ยหมีแล้วกัน แต่ยุคทอดโบลี่กับกลุ่มเคียเล็กจะทำลายหรือเปล่านี่ก็ไม่รู้ไงนะครับคือถ้าเขาทำไปเรื่อยๆรู้ตัวเองปุ๊บถ้ามันทำไม่ได้ คุณต้องขายทีมนะคุณต้องส่งต่อคนอื่นก็ได้นะอะไรเงี้ย work ไม่ work เนี่ยเขาจะรอทำอยู่แล้วครับ ไม่งั้นมันจะซื้อสตาร์บุกทำไมจะซื้อนักเตะจากบราซิลจากอเมริกาใต้มาทำไมอะไรแบบนี้ คือแผนนั้นผมพอมองออกแต่ว่า timing เวลาไม่ควรทำตอนนี้ผมมองแค่นี้เลยนะ ตามจริงเชลซีมันต้อง ทำทีมให้แข็งแกร่งก่อน ไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่ แบบไหนก็แล้วแต่เลยครับคือมันต้องทำทีมชุดใหญ่ให้มันแข็งแกร่งก่อนอะ แข็งแกร่งบวกกับความมั่นคงด้วยนะ มั่นคงในที่นี้ก็คือไปเล่น UCL ทุกปี นี่คือความมั่นคงในมุมผมที่มอง ทีมไป ถ้าคุณไม่มีตรงนี้ ตัวแปรตามคุณไม่ต้องหวังครับสปอนเซอร์แฟนบอลพอใจ นะครับผมนักเตะอยากมามีแรงกระหาย นักเตะอะคาเดมี่มีแรงกระหายขึ้นชุดใหญ่ไม่ต้องพูดถึงตรงนี้ครับ ถ้าไอ้ตราบใดที่ เมนหลัก นะครับผมตัวแปรหลักของเราเนี่ยตัวแปรต้นของเรายังผิดอยู่แบบนี้ นะครับ ก็ไม่รู้แหละเขาจะรู้ตัวเมื่อไหร่แต่ พอเห็นเขาตั้งมาเรสกาแล้วก็ซื้อตัวนักเตะมาเนี่ยผมก็ยังมองว่าเขาเปลี่ยนแปลงแค่ อาจจะไม่ถึงครึ่งบางอย่างเปลี่ยนแต่ แต่สิ่งที่เป็นส่วนใหญ่ที่ไม่เปลี่ยนอะจากฤดูกาลที่แล้วมันก็ยังคงเดิม ไม่เปลี่ยน เข้าใจใช่ไหม นะครับนั่นแหละ ก็ประมาณนี้นะผมเดี๋ยว ไปดูรายชื่อนะ ในครึ่งแรกกับครึ่งหลังนะครับก็ใส่มาเหมือนทุกๆนัดนะครับผมก็ครึ่งแรกเนี่ย 4-2-3-1 ก็ยืนประมาณนี้ครับในแผนเวลาดูถ่ายทอดสดอะไรอย่างนี้ก็บอกว่าอ่ะตามนี้นะซานเชสนะแนวรับครับก็ลิสเจมโฟฟาน่าบาเดชิลโควิลตรงกลางก็ลาเวียชุกูเมกาเอ็นกุนมาดูเอเก้มูดิกแล้วก็มาร์กิลนะครับ ส่วนครึ่งหลังเนี่ย เอาโทซินลงมาแทน โฟฟาน่านะครับผมแล้วก็ ชุกูเมกาออกนะครับเอา อูโกชุกวูลงมาแทน ชุกวูออกแล้วก็อูโกชุกวู <laughs> เห็นไหม คือ <laughs> ชื่อเลสลี่โอโกชุกวูกับทางชุกูเมกามันคล้ายๆกันเลยนะ ชุกูเมกากับอู โกแล้วก็ชุกวูเห็นไหมนะ <laughs> ประมาณนั้นเลยนะ แล้วก็สเตอร์ลิงแทนมูดิเปลี่ยนประมาณนี้ก่อนนะในครึ่งหลังนะครับผมก็เปลี่ยน โทซินใช่ไหมโกชุกวูแล้วก็สเตอร์ลิง นะครับเปลี่ยนรู้สึกจะ3คนนะเท่าที่เห็นนะครับ3คนเปลี่ยน แล้วก็มาเปลี่ยนเพิ่มเติมในช่วง นาที67นะครับผมก็เอาลิสเจมออกเอากุสโตลงมาแทนแล้วก็ อังเดซานโตสลงมาแทนลาเวียหลังจากนั้นก็เอาไทลิกจอร์จนะครับมาแทนมาร์กิลส่วนลูคัสเบิร์กสตอม แทนโรเบิร์ตซานเชส <laughs> พอยิงโดนลูก4ปุ๊บมาเลสกาเปลี่ยนตัวแล้วเอาลูคัสเบิร์กสตอมลงมาแทนเลยนะครับผมใน ท้ายครึ่งหลังนะเหลือ10นาทีแล้วนาที80เปลี่ยนตัวออกโอ้โหแบบ <laughs> คือเจ้าตัวออกไปข้างสนามมันดูแบบสีหน้าแบบเซ็งๆเลยโอ้โหมัน4เมตรแต่ว่า <laughs> เห็นใจเขานะผมวันนี้ก็เซฟหลายลูกนะแต่ว่าโอ้โห โดนยิงทั้ง4ลูกเพื่อนหาภาระให้เต็มเลยนะครับผมนะก็ประมาณนั้นนะครับส่วน ลูกปลอบใจลูกหนึ่งของเอ็นคุนคูก็จุดโทษนะผมก็ยิงไปทางซ้ายมือตัวเองก็คือ เตอร์ลิงเรียกฟาวได้นะครับผมก็ประมาณนี้ครับก็จบเกมไปนะแพ้ไป 1-4 ก็ หลายๆคนเตรียมย้ำอยู่แล้วครับ นะแฟนเชลซีส่วนมากเลยส่วนใหญ่กลุ่มใหญ่มากนะครับผมก็ยำทีมเละแน่นอนนะครับส่วนผมก็เฉยๆไปก่อนนะครับเพราะว่า ก็มองในมุมกลางๆไว้แล้วกันนะผมก็คือหลักแบ่งรับแบ่งสู้ไม่ใช่แบบว่าจะ ไปตำหนิอะไรเขาขนาดนั้นนะผมเข้าใจแหละเขาอยากจะพยายามทำให้เชลซีเล่นทีมครองบอลอ่ะ ก่อนหน้านี้เราไม่ได้เป็นทีมครองบอลขนาดนั้นไง นักเตะก็ไม่ได้มีความสามารถส่วนตัวที่แบบเก่งขนาดนั้นจับ first touch ยังไม่เก่งกันเลยอะไรเงี้ยก็ ทำใจก็ต้องยอมรับไปว่ากว่ามันจะเข้าที่เข้าทางก็หวังว่าเกมกับก่อนเกมกับแมนซิตี้อ่ะ ช่วงกลางสัปดาห์กลางเดือนหน้ากับสิงหาเนี่ย หวังว่าคงจะพร้อมระดับหนึ่งแล้วกัน คือเกมกับซิตี้ผมขอแค่เสมอก็พอเข้าใจไหมไม่ต้องชนะก็ได้ครับ เสมอก็พออย่าแพ้แค่นั้นเองอย่าแพ้คาบ้านเกมแรกอะไรเงี้ยนะเพราะว่ามันจะยิ่งทำให้แรงกดดันมันเยอะแล้วตัวมาเรสกาผมบอกเลยนะตัวมาเรสกาเองเขาต้อง รู้ตัวว่าตอนนี้ต้องยกระดับตัวเองไม่ใช่ ตอนนี้เนี่ย ทีมที่เจอเนี่ยมันไม่ใช่ทีมแบบระดับเดอะแชมเปี้ยนชิพ ตอนนี้มันทีมท็อปยุโรปนะครับเจอทีมใหญ่ เจอทีมแบบ ระดับพรีเมียร์ลีกเขาต้องมีอะไรบ้างต้องมีแผนที่แบบยกระดับตัวเองบ้างนะครับผมแบบทบทวนแล้วก็ยกระดับตัวเองอ่ะเข้าใจปะ ไม่ใช่ตัวแบบตัวเองไม่ใช่โค้ชจากเดอะแชมเปี้ยนชิพแล้ว แม้จะอยู่กับเป๊ปมานานแต่การเป็นเฮดโค้ชมันจะอีกแบบหนึ่งการรับมือกับแรงกดดันมันจะอีกแบบหนึ่ง ถ้าเขาไม่พัฒนาหรือไม่ยกระดับตัวเองอ่ะ มันก็เท่านั้นครับก็คงจะอยู่ได้อีกไม่นานเช่นเคยนะครับเป็นสิ่งที่ผมไม่อยากให้เกิดขึ้นอยู่แล้ว นะครับแบบเปลี่ยน ผู้จัดการทีมบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่า คือถ้าเจอสถานการณ์ไม่ดีมันก็ต้องเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยนะมันเป็น วงจรของฟุตบอลนะครับผมมาแล้วก็ต้องไปครับแต่สโมสรยังคงอยู่แฟนบอลก็ยังอยู่ต่อไป นะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะสำหรับหลังเกม ที่เชลซีแพ้เซลติกไป 1-4 ก็ ฝากไว้เท่านี้ยังไงเดี๋ยวเจอกันในเกมหน้านะเจอกับคลับอเมริการู้สึกจะ เช้าวันพฤหัสใช่ไหมเวลา 6:30 น.นะก็ BG Sport เหมือนเดิมนะถ่ายทอดสดนะครับผมก็คือมันพุธบ้านเราแหละแต่คือมันเตะ 6:00 นไง 6:30 นมันก็เลย ตรงกับ แบบว่าอะไรนะ ถ้าเป็นประเทศไทยมันก็เช้าวันพฤหัส ครับส่วนอเมริกามันยังวันพุธอยู่นะครับผมก็คือถ้าแต่มันแบบเวลาท้องถิ่นมันก็ วันพุธครับแต่ส่วนประเทศไทยมันก็วันพฤหัส พอ 6:30 นนะค่อยเจอกันก็ดูเช่นเดิมแต่การเจอกับคลับอเมริกาอาจจะ เหมือนจะแบบอาจจะทำให้เชลซีเหมือนจะ เจองานที่ไม่ยากละกันแบบ soft ลงหน่อย นะครับเหมือนตอนเจอเล็กแฮมแหละอาจจะ soft ลงหน่อยแต่ว่าประมาทเขาไม่ได้นะ ถ้าคลับอเมริกาเล่นอย่างเซลติกวันนี้นะแบบ พอมันในพื้นที่ฝั่งตัวเองแล้วแบบบีบเชลซีจน เชลซีไม่มีเวลาคิด ไม่มีเวลาคิดยังไงก็คือเวลารับบอลต้องเบิ้ลเลย ไม่ได้แบบได้แตะได้แต่งอ่ะเข้าใจปะนั่นแหละคือ ไม่ได้คิดเลยอ่ะ แต่เชลซีถ้าจะพัฒนาก็คือมันต้อง ในหัวรู้แล้วจะทำไงต่อเข้าใจปะรับบอลแล้วมันไปต่อได้เลยนะในหัวคิดอยู่แล้วอะไรแบบนี้มันต้องไวอย่างนั้นอ่ะ มันอย่างเงี้ยถูกว่ายังไงก็เดี๋ยวดูกันครับว่าเจอกับคลับอเมริกาจะเป็นยังไง ไปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Heart of Blue ไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับผมสำหรับช่องเชลซีช่องเล็กๆช่องนี้เป็นอีกมุมมองสำหรับแฟนเชลซีทุกๆคนนะครับสำหรับวันนี้ในช่วง AfterTheMatch เกม Pre-season นับ FC Series ที่เชลซีพ่ายให้กับ เซลติกไป 1-4 ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ